นี่ผมหมายถึงคนส่วนใหญ่คือเกือบทั้งโลกไม่ได้ว่าทุกคน มันก็มีอยู่บางคนแต่ก็เป็นจำนวนน้อยที่ยังสนใจกับ ความสว่างไสวในทางวิญญาณ นั้นเอามาเป็นประมาณไม่ได้ เมื่อพูดกันว่าทั้งโลกมันก็หมายถึงส่วนใหญ่ทั้งโลก เขาชอบกันแต่เทคโนโลยีคือความ สามารถความเจริญก้าวหน้าในทางวัตถุ ก็เลยทำให้โลกนี้เต็มไปไปแต่ควายโง่ตัวเดียว ไม่มีควายฉลาด ในทางวิญญาณ โลกนี้ก็มันก็เลยกลายเป็นโลกของวัตถุหรือวัตถุนิยม ไม่ว่าจะเป็นวัตถุนิยมชนิดไหนมันเป็นธาตุของกิเลสตัณหาทั้งนั้น นี่ก็มีผลทำให้โลกนี้มีแต่คนที่มัวเมาในวัตถุหรือเนื้อหนัง มันก็เบียดเบียนกันมากขึ้น แล้วมีอะไรที่เป็นของลามกอนาจารในโลกนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรแล้ว แต่แล้วเขาก็สมมติมันเสียใหม่ว่านั่นไม่ใช่ลามกอนาจารแล้วเป็นความดีความงามความถูกต้องไปแล้วไปสังเกตพิจารณาดูให้ดีเถอะว่า เดี๋ยวนี้เขาแก้ไขศีลธรรมกันแล้ว สิ่งที่เคยถือว่าลามกอนาจารบัดสี ทำให้ใครเห็นไม่ได้นั่นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเอามาแสดงให้คนเห็นทางจอโทรทัศน์หรือว่าทางอะไรก็ได้ ประเจิดประเจ้อในที่สาธารณะก็ได้ มันกลายเป็นอย่างนี้ไป แล้วก็ประกวดความลามกอนาจารนี้ในฐานะเป็นของดีสำหรับมนุษย์สมัยนี้ นี่ก็เรียกว่าในส่วนศีลธรรมและวัฒนธรรมมันเป็นอย่างนี้ ที่ในส่วนเรื่องเศรษฐกิจการเมืองอะไรต่างๆมันก็มีแต่การเบียดเบียนกันระหว่างประเทศระหว่างชาติ มีแต่การใส่ร้ายด่าทอกันเต็มไปในบรรยากาศของโลกเรา คือในวิทยุกระจายเสียงเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันสถานี เต็มอัดอยู่ในบรรยากาศของโลกนี้มีแต่เสียงด่าเสียงว่าร้ายทั้งนั้น นี่ควายโง่ตัวเดียวมันให้ผลอย่างนี้ ถ้าเมื่อไรมันมี ศีลธรรมมี เรื่องทางจิตทางวิญญาณเจริญก้าวหน้ามันก็ไม่มีแต่อย่างนี้แล้วมันจะควบคุมไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้ นี่แหละ มันก็เป็นสิ่งที่ควรจะพูดว่าอายุเอ้ย แกมีโชคดีมาก ที่ได้อยู่มาแล้วเห็นสิ่งเหล่านี้ คุณมองเห็นหรือไม่มองเห็นก็ไปคิดดูเอง นี่มันก็เป็นเรื่อง ควรที่จะล้อ เป็นส่วน รวม เป็นส่วนใหญ่ หรือว่ารวมกันทั้งโลก ที่เกี่ยวกับอายุของผมนั่นมันไม่มีอะไรมากแล้ว เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันทำอะไรผมไม่ได้ แต่ว่าผมอยากจะล้อมันเล่นว่าอ๋อมันมีโชคดี มันอยู่มาได้เห็น ภาวะชนิดนี้ที่กำลังเป็นอยู่ในโลกหรือกำลังครอบงำโลก ทีนี้จะย้อนว่ากลับมาดูผมคนเดียวก็ได้ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง แคบๆในวงตัวผมคนเดียวโดยเฉพาะนะผมก็จะพูดให้ฟังได้ ว่าอายุเอ๋ย แกกำลังเคราะห์ร้าย อยู่หลายอย่างทีเดียว แต่ที่หน้าหัวหน้าเอามาล้อเล่นนั่นน่ะมีอยู่เช่นว่า เดี๋ยวนี้ ผมไม่มีโอกาสไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะตรวจตราต้นฉบับ ที่เขาคัดลอกออกจากเทปแล้วเอามาพิมพ์เป็นเล่มหนังสือ ผมไม่มีเวลาไม่มีแรงที่จะตรวจสอบต้นฉบับเหล่านั้น ฉะนั้นมันก็พิมพ์ไปมีผิดผิดพลาดพลาดมากขึ้นทุกทีในนามของผม ผมพูดอย่างนี้คัดลอกเป็นอย่างอื่นก็มี และแม้ที่สุดแต่คำพูดเพียงคำเดียวมันก็ผิดไปจากที่ผมเคยพูด คุณลองอ่านดูสิ ไอ้หนังสือที่พิมพ์แจกนี่ มาใหม่ๆอย่างหนังสือเล่มที่แจกวันนี้ เมื่อผมพูดว่าหน้าหัว เขาก็ไปพิมพ์ว่าเป็นหน้าวัวซึ่งผมไม่เคยพูดเลย ผมไม่พูดว่าหน้าวัวนี่ไม่เป็นละพูดแต่ว่าหน้าหัว หรือหน้าหัวเราะ ไม่ใช่หน้าวัว ผมพูดว่าหน้าหัวเราะนะ หมายความว่าหน้าเราะหัว คือมันโง่มากจนหน้าเอาอะไรมาเราะหัวมันสักที เราพูดว่ามันหน้าหัวเราะ พูดสั้นๆว่าหน้าหัว แล้วก็เขาก็ไปเขียนว่าผมพูดว่าหน้าวัวแล้วมันไม่รู้ว่าอะไรผมก็เลยมานึกขันอยู่ในใจหัวเราะอยู่คนเดียวนี่ ก็ล้อมันเล่นได้ ผมพูดทุกทีว่าบิดพลิ้วบิดพลิ้วเนี่ย ในเทปมันไปฟังดูว่าบิดพลิ้ว แต่พอเขาลอกมาเป็นตัวหนังสือมันเป็นบิดพลิ้ว ผมไม่รู้ว่าอะไรบิดพลิ้วนี่พลิ้วมันไม่รู้ว่าอะไร ถ้าพลิ้วมันก็พลิ้วไปตามลมเหมือนในสาย แถบที่มันพลิ้วอยู่ตามลมนั้นมันก็พลิ้วสิ แต่เมื่อผมพูดว่าพลิ้วผมหมายความว่ามันบิดเฉไปนอกลู่นอกทาง พูดว่าบิดพลิ้วเขาก็เขียนว่าบิดพลิ้ว ก็หน้าหัวแล้วก็เอามาหัว ผมพูดว่าหมูเขาคัดลอกพิมพ์ลงไปเป็น หนู ลองดูสิ ว่าราชสีห์มันไม่อยากรบกับหมูสกปรกที่มาท้า เขาก็เขียนลงไปว่าราชสีห์มันไม่อยากรบกับหนูตัวสกปรกที่มันมาท้าผมว่าหมูก็เขียนว่าหนู แล้วผมก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่าผมมันไม่มีเวลาไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะไปสวดตรวจสอบต้นฉบับ นั่นเสียก่อนแล้วจึงให้เอาไปพิมพ์ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้มันไม่สำคัญมันไม่ถึงกับเสียหายแต่มันก็มีอย่างอื่นคราวอื่นเวลาอื่นที่เสียหาย เข้าใจผิดได้ เมื่อผมไปพูดที่คุรุสภา พูดได้ใช้คำว่า Indology คนเราไม่ต้องเรียน Indology ไม่ต้องเรียน Indology คือวิชาที่ว่าโดยประเทศอินเดียนั้นไม่ต้องเรียนก็รู้พุทธศาสนาได้ที่เวลาคัดลอกไปพิมพ์มันกลายเป็น อินเดีย ideology ซึ่งเป็นวิชาปรัชญาแขนงอื่น อย่างนี้มันผิดมันเป็นที่เข้าใจผิดแก่คนผู้อ่านมันเสียหายได้อย่างนี้มันก็มี แล้วผมก็ไม่ว่าอะไรไม่เคยปรีปากไม่ได้บอกให้แก้คำผิดจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ก็เห็นมันเป็นเรื่องน่าหัว น่าเอามาล้อเล่น นี่ก็ รวมความแล้วมันก็ได้ความว่า ผมไม่มีแรงไม่มีเวลาที่จะตรวจแก้ต้นฉบับคัดลอกเทป นั้นพวกคุณที่คัดลอกเทปต้มยำผมเล่นได้ตามสบายใจเชิญ เขียนว่าอะไรพิมพ์ไปอย่างนั้นเอาไปพิมพ์อ่านกันทั่วประเทศอย่างนั้นก็ได้ ผมไม่ตรวจแก้ต้นฉบับ ไม่มีแรงไม่มีเวลาจะตรวจมันนะ ความเสียหายมันจะประดังมาที่ผมผมไม่มีตัวกูของกูเนี่ยฉันเนี่ยไม่รับเอาสิ่งเหล่านี้ กับล้อมันเล่นเป็นไปตามสบาย นั่นใครเป็นผู้คัดลอกเทปออกไปพิมพ์ก็รับผิดชอบเองกันแล้วกัน แต่ก็ล้ออายุว่าอายุเอ๋ย แกตกอยู่ในฐานะอย่างนี้ฉันไม่เป็นฉันไม่เป็นฉันไม่เป็นกับแก ถ้าแกมีความยึดมั่นถือมั่นสมมติแกก็ละอายไปสิแกก็กลัวไปสิ แกก็รู้สึกว่ามันเสียหายไปสิ แต่ฉันไม่รู้สึกอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็ล้ออายุวันนี้ ปีนี้ ว่ามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยผมล้อผมโดยส่วนตัวแท้ๆแคบๆไปอย่างนี้ ล้อคนทั้งโลกเล่นก็ได้ ล้อตัวเองส่วนตัวเล่นแคบๆอย่างนี้ก็ได้